ค่ะสวัสดีนะคะน้องๆนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้มาพบกับช่อง Kpump Channel อีกแล้วนะคะค่ะวันนี้เหมือนเดิมนะคะเราก็จะมาเฉลยใบงานนะคะวิชาภาษาไทยนะคะวันนี้เป็นวิชาภาษาไทยชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ใบงานเรื่องสุภาษิตพระร่วงนะคะหน่วยการเรียนรู้ที่สองแผนการจัดการเรียนรู้ที่ห้าวิจักษ์วรรณคดีนะคะ สำหรับสุภาษิตพระร่วงนะคะ สุภาษิตพระร่วงนี้เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าบัญญัติพระร่วงนะคะเป็นวรรณกรรมที่ไม่ทราบผู้แต่งและก็สมัยที่แต่งชัดเจนนะคะ แต่เขาก็สันนิษฐานว่าน่าจะแต่งสมัยพ่อขุนรามคำแหงนะคะ แล้วก็มีการแต่งเพิ่มเติมมาเรื่อยๆนะคะ ทีนี้จุดมุ่งหมายในการแต่งของสุภาษิตพระร่วงก็คือเพื่อสั่งสอนประชาชนทั่วไปในการปฏิบัติประพฤติปฏิบัติตนนะคะเป็นการสอนนะคะลักษณะคำประพันธ์ก็คือจะเป็นเป็นการแต่งด้วยร่ายสุภาพ และก็จบด้วยโคลงสองสุภาพนะคะ ทีนี้เรามาดูในใบงานของเรานะคะใบงานของเรานะคะเขาบอกว่าข้อหนึ่งรูปแบบและลักษณะคำประพันธ์ของวรรณคดีเรื่องสุภาษิตพระร่วงมีลักษณะอย่างไร สำหรับสุภาษิตพระร่วงนะคะมีรูปแบบวรรณคดีเป็นคำสอนนะคะเป็นวรรณคดีคำสอนแล้วก็แต่งด้วยคำประพันธ์ประเภทร่ายสุภาพอย่างที่พูดไปเมื่อกี้นะคะ วรรคละห้าคำนะคะวรรคละห้าคำแต่บางวรรคก็อาจจะมีหก เจ็ด แปดคำก็ได้นะคะประมาณ ห้าถึงแปด คำนะคะแต่ส่วนมากก็จะห้าคำ นะคะ ถ้าเกินมาก็ประมาณ หก เจ็ด แปด คำประมาณนี้นะคะแล้วก็ร่ายแต่ละวรรคนี่มีการรับส่งสัมผัสกันอย่างสม่ำเสมอ คำสุดท้ายของวรรคหน้าจะมาสัมผัสกับคำในวรรคต่อไปแต่ไม่กำหนดตำแหน่งคำรับสัมผัสที่ตายตัวและจบลงด้วยโคลงสองสุภาพนะคะอันนี้เป็นลักษณะคำประพันธ์นะคะของสุภาษิตพระร่วง ต่อไปข้อที่สองนะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนแผนผังลักษณะคำประพันธ์ประเภทร่ายสุภาพและโคลงสองสุภาพพร้อมโยงสัมผัส เดี๋ยวตัวนี้จะทำให้ดูนะคะ อันนี้ ห้าคำนะคะ ห้าคำแล้วก็อ่าวรรคแรกอ่ะหนึ่ง สองสามสี่ ห้า หนึ่งสอง สามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ ห้าอ่ะ ข้างล่างนะคะก็เหมือนเดิม อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม อ่ะ ขออภัย ชิดกันเกิน ชิดกันเกิน ห้า อ่ะ ขออภัยนะคะ แล้วก็ หนึ่ง สอง อ่ะ ทีนี้ สัมผัสนะคะ ก็จะ คำสุดท้ายของวรรคแรกสัมผัสกับคำที่หนึ่ง สอง สาม ของวรรคถัดไปนะคะ อ่า อ่า ก็จะประมาณนี้นะคะ คำไหนก็ได้นะคะ สัมผัสกับคำที่หนึ่ง คำที่สอง คำที่สามก็ได้นะคะ อ่า ตัวนี้ อ่า หนึ่ง สอง สาม อ่า แล้วก็มีตัวนี้บังคับสอง อ่า ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ใส่วงเล็บ อ่า อ่า อันนี้คือลักษณะคำประพันธ์ของร่ายสุภาพและโคลงสองสุภาพนะคะ อ่า ทันไหมคะ อ่า อ่า ถ้าเรียบร้อยแล้วขออนุญาตลบนะคะ อ่า ต่อไปข้อที่สาม ข้อที่สามเขาถามว่าเนื้อหาของวรรณคดีเรื่องสุภาษิตพระร่วงมีลักษณะอย่างไร อ่า สำหรับเนื้อหาของสุภาษิตพระร่วงนะคะ อันนี้พิมพ์ผิดนะคะ สระอานะคะ เนื้อหาของสุภาษิตพระร่วงแบ่งเป็นสามลักษณะก็คือ อ่า หนึ่งก็คือเป็นคำสอนที่เป็นข้อห้ามนะคะ แล้วก็สองคำสอนที่เป็นคำสั่ง แล้วก็สามนะคะ คำสอนที่เป็นข้อแนะนำนะคะ ค่ะ อ่า อันนี้คือข้อสามนะคะ มีสามข้อนะคะ สำหรับใบงานเรื่องสุภาษิตพระร่วงนะคะ ค่ะ สำหรับการเฉลยใบงานเรื่องสุภาษิตพระร่วงนะคะ ของชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ยังไงก็ ขอฝากนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ